สวัสดีค่ะเชฟแม่นิ่มค่ะ วันนี้ด้วยความที่เป็นเทศกาลอาหารเจนะคะ นิ่มก็เลยอยากจะทำอาหารที่ค่อนข้างที่จะไปทางเจ วันนี้นิ่มก็เลยจะเลือกเมนูเป็น แกงเห็ด3อย่างเจนะคะ <laughs> พอดีประยุกต์จากที่เรามีเนาะเนี่ยมันจะมีเครื่องปรุงเกลือชมพูอยู่แล้ว เกลือฮิมาลายันนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสเห็ดหอมตัวนี้อยู่แล้วเป็นสูตรเจอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเราแค่จะไม่ได้ใช้น้ำปลานะคะ น้ำปลาลดโซเดียม เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ใส่ตะไคร้ทุบค่ะกับหอมแดงนะคะ ก็ใส่เกลือค่ะ เกลือชมพูหรือเกลือฮิมาลายันนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ก่อน ค่อยปรุงรสเพิ่มค่ะ ไม่ใส่เยอะ เพิ่มน้ำนิดนึงนะคะ น้ำดื่มเรา พอดีไปซื้อเขาอะค่ะแล้วอันนี้ผงปรุงรสเห็ดหอมนะคะ นี่จะใส่ประมาณ2ช้อน เนี่ยค่ะ2ช้อน ใส่2ช้อนชาเราอะค่ะ พอดีไปซื้อเขาแล้วมันมีแต่มันทุกอย่างเลยค่ะ ก็เลยกินด้วยไม่ได้ เลยทำเองดีกว่า อันนี้ เห็ดไม่ใช่ค่ะ <laughs> ฟักทองเห็ด อันนี้ข้าวโพดค่ะ เราใส่กลุ่มนี้ก่อน ค่ะ เดี๋ยวร้อยน้ำเดือดค่อยใส่เห็ดค่ะ พอปรุงรสได้นี่จะใส่พริกก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาไว้โรยหน้า ต้มด้วยกันค่ะ มันก็ของนี่มีพริกแดงบ้านนะคะ แล้วก็มีพริกขี้หนูสวนด้วย เอามาบุตำพอแหลกค่ะ เพราะว่าอยากจะให้ได้รสจัดๆนะคะ ลดความจัดของพริกนิดนึงค่ะ ค่ะ อันนี้ข้าวเบือนะคะ ท่านผู้ชมจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ มันจะเป็นข้าวกล้องค่ะ ข้าวกล้อง แล้วก็เอาไปทุบแช่น้ำแล้วก็ไปทุบค่ะ มันจะช่วยให้น้ำซุปเรามีความข้นขึ้นนะคะ ท่านผู้ชมถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ถ้ามีฟองขอบข้างๆอย่างเงี้ยนะคะ ท่านผู้ชมก็ช้อนฟองออกก่อนนะคะ น้ำซุปเราจะได้ใสๆค่ะ พอเดือดเต็มที่แล้วนะคะ ก็ใส่เห็ดค่ะ นี่นะคะ เห็ดสามสีของเรา เห็ดสามอย่าง เห็ดสามสี ใส่เห็ดลงค่ะ สุกไม่นานค่ะ ไม่นาน น้องเห็ดเรา แล้วก็ใส่น้ำซุปเพิ่มหน่อย โอ้อย่างนี้ได้หลายบ้านนะคะเนี่ย ค่ะ พอเริ่มเดือดๆนิดนึงค่ะ นิ่มจะใส่พริกไอ้นี่ด้วยนะคะ จะเอาไว้แต่งหน้า พริกแดงบ้านนะคะ คนด้วย แล้วก็ผักค่ะ มีใบแมงลักค่ะต้นหอมซอยต้นหอมแบ่งซอยค่ะ เดี๋ยวแต่งหน้าด้วยค่ะ ปิดไฟยกเสิร์ฟ มื้อเที่ยงนะคะแกงเห็ดเจค่ะโอ้
เอาเป็นเหลือจักบาท
นี่ตักเสิร์ฟเลยนะคะ มื้อเที่ยงร้อนๆเนี่ยพอดีที่บ้านอากาศครึ้มๆด้วยค่ะ สดร้อนๆนะคะ ว้าวใส่ อันนี้เขาเรียกใบแมงลักค่ะ ใส่อ่อนนิดหน่อยนะคะ ใส่พริกด้วยค่ะพริกด้วย ใส่พริกด้วยนิดนึง น่าทานไหมคะ มื้อเที่ยงทานด้วยกันค่ะ